บอสนกพงศกรอัพสตอรี่กลางดึกครับถึงลูกสาวน้องอาอายสกุณาพรบอกเลยว่าเป็นสตอรี่เศร้าแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงหลายๆคลิป
ค่ะ
ถึง
หลายๆเหตุการณ์
หลายๆเหตุการณ์แล้วก็
ค่ะ
ถึงความแบบน้ำตาตกเศร้า
อืม
ตกในเลยก็ว่าได้เนาะ
แม่น พอได้อ่านก็รู้สึกป๊าดพี่น้องคะเหมือนกับเข้าใจในหัวอกของคนเป็นพ่ออะค่ะพี่น้องคะถึงได้มาโพสต์
ค่ะ
story ถึงอาอายแบบนี้เนาะ
ก็คือช่วงนี้ก็มรสุมเรื่องงเรื่องงานก็หลายเนาะคำพ้อยบ่ว่าสิเป็นนี่ล่ะดราม่าต่างๆนานาที่พอสิรู้กันอยู่ในช่วงนี้นะคะแล้วก็
แม่น ค่ะ
สำหรับน้องอาอายเฮ็ดงานในเสียงวิหคมานี่
ก็สิเข้า
หามรุ่งหามค่ำ
แม่นก็สิเข้าจักสิเข้า5 เดือนแล้วก็ว่าได้ก็คือเป็นรวดเร็วอีหลีสำหรับที่เราได้มาเว้าข่าวน้องได้เว้าถึงน้องได้มาเห็นเรื่องราวของน้องน่ะค่ะ
แม่น เร็ว แล้วก็บอกเลยว่าเฮ็ดงานเกินอายุเฮ็ดงานเกินแบบ
อืม
เกินเด็กน้อยที่จะเฮ็ดนะคะแล้วก็
แม่น
ความพยายามมุมานะของน้อง หลายๆครั้งที่บอสนกออกมาเว้าถึงน้องอาอายนะคะในแนวทางที่แบบบางเทื่อก็สงสารลูกแหน่เพิ่นก็เห็นใจลูก
ค่ะ
ที่ลูกพยายามหลายๆอย่างจนมาฮอดซุมื้อนี้เพิ่นก็อยาก
อืม
โอ๊ยโพสต์ที่เราสิเว้าที่อันเว้าจั่งใดล่ะเว้าถัดไปนี่เนาะก็ถือได้ว่าเป็นโพสต์ที่เศร้ามากๆ
ค่ะ อืมพอได้อ่านก็คือจั่งน้ำตาสิไหลนี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ๊ยก็คือเป็นโพสต์ลงหว่างมื้อคืน
ค่ะ เมื่อคืนค่ะทางสต่อรี่
แม น
เฟซส่วนตัวนะคะพงศกร
ค่ะ พงศกรแสนปากดีนั่นเองพี่น้องคะบอสนกโพสต์บอกว่า
ค่ะ
สงสารลูกซุมื้อที่เห็นลูกเฮ็ดงานอีหล่าคือสิเมื่อยเนาะลูกเงินทุกบาทที่อาอายได้น่ะค่ะขอให้ครอบครัวปู่ย่านะคะ
สบายขึ้น
สบายขึ้นนะบ่ลำบากคือเก่าโลกของผึ้งแล้วก็ใส่เพลงพี่น้องคะใส่เพลงที่เป็นดนตรีที่
เศร้าๆของเปาวลีน่ะจะเป็นเพลงโลกของผึ้งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เศร้าๆแหน่พี่น้อง ค่ะ
แล้วบัดทีนี้ สำหรับสตอรี่นี้เราเห็นแล้วก็ถือว่า จุกในคือกัน เพราะว่าช่วงนี้นะคะเราก็อยู่หน้าเวทีอยู่นำเวทีจั่งซี้
อืม
น้องอาอายก็สิร้องเพลงแบบโลกผึ้งน้อย
เออ
โลกของผึ้งก็คือแบบ บินออกหากินนะคะพี่น้องคำว่าโลกของผึ้งเนาะเพิ่นก็มาเปรียบเทียบสำหรับน้องอาอาย
แม่น
คลิปนี้เราเห็นเอาอันทางFC เอาลงเนาะพ่อจ๋าพงศกรลูกจ๋าอาอาย FC
อืม
เพิ่นได้เอาคลิปนะคะโลกของผึ้งขอให้ผึ้งน้อยตัวนี้ เติบโตแข็งแรงสมวัยเดินตามฝันให้ถึงเร็ววันแล้วก็แฮชแท็กอาอายแฮชแท็กนกพงศกรหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ อืม
คลิปนี้ ก็เป็นนี่แหละพี่น้อง
เป็นคลิปที่อาอายร้องเพลงโลกของผึ้ง คือพอได้ฟังกับ โอ้โห พี่น้องคะ ไปหาฟังเบิ่งใน บ่ว่าสิเป็น
นำติ๊กต็อก
กลุ่ม นำติ๊กต็อกนำใดก็ตาม
นำกลุ่ม เพิ่นก็ใส่อันนั้นอยู่ แคปชั่นว่า เด็กน้อยคนหนึ่งไม่ได้เล่นเหมือนเด็กทั่วไป ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้
ค่ะ
นี่พี่น้องเห็น ถือว่าเห็นแคปชั่นนี้โพสต์นี้ก็น้ำตาคลอคือกัน
ก็คือเรื่องราว แต่ละเรื่องราวคือ เหมือนจะแบบดราม่าวันนี้ผ่านไปแล้ว แต่ความทรงจำพี่น้องคะความทรงจำ
แม่นค่ะ
บ่ว่าสิเป็นทั้งบอส ทั้งน้อง ทั้งทีมงาน ทั้งใดก็ตามพี่น้อง นี่แหละ ก็คือว่าเข้าใจเนาะ
เข้าใจ เข้าใจ ในจุดๆนี้ก็เพิ่นเห็นใจลูกสาวเพิ่นเลยพี่น้อง เฮ็ดงานหนักหน่วงมากๆนะคะ ค่ะ ในการอายุ 11 แล่นนำหมอลำ โอ้ พี่น้อง อายุ 11 แล่นนำหมอลำบ่พอ แล่นเรียนนำ
ค่ะ
หลายๆอย่างนะคะ เฮ็ดให้เพิ่นแบบเห็นใจสงสารลูกเพิ่น และก็ล่าสุดเนาะ ไปเห็นทางบอสนก เพิ่นก็มาแชร์โพสต์โพสต์หนึ่ง ก็ถือว่าแบบหัวหน้านกลูกชาวนา ก็บอกถึงชีวิตของเพิ่น เพิ่นแชร์โพสต์ตั้งแต่ปี 60 พี่น้องตอนนี้ก็
ค่ะ
7 ปีแล้ว
ใช่ แชร์ขึ้นมาแล้วแคปชั่นคือยาวพี่น้องคะ ยาวสุดๆ และก็เขียนแคปชั่นบอกว่า สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษที่สุดในแต่ละวันคือการตื่นนอน บอกว่าพี่น้อง
ค่ะ
เพราะมันหมายถึงเราได้รับโอกาสได้ดำเนินชีวิตที่เราทำในสิ่งที่เราชอบ ทำเพื่อคนที่เรารัก และได้ประโยชน์เพื่อสังคม และที่สำคัญได้โอกาสให้หลายคน หลายๆคนอะค่ะ ความฝันของแต่ละคน
แม่น
และก็อย่าดูถูกความฝันชีวิตเจ้าของ ตราบใดที่เรายังได้รับโอกาส ลมหายใจหนึ่งในแต่ละวันคือโอกาสที่มันโคตรมีค่ามากๆเลย พี่น้องคะ แล้วก็แฮชแท็กว่าหัวหน้านกลูกชาวนา
แม่น นั่นเอง ค่ะ พอเห็นเพจนี้ก็ขออภัยค่ะ เห็นโพสต์นี้
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเชื่อมโยงไปหมดนะคะ ถึงเรื่องน้องอาอายเนาะ หรือว่าพี่ดล ธนาดล ที่เขามาอยู่เพิ่นปั้น ช่วงนี้กำลังปั้นสองคนนี้ให้แบบมีชื่อเสียง แล้วก็ให้มีคนฮักคนแพง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หัวหน้าคนหนึ่งต้องเฮ็ดกับลูกน้อง
เหมือนกับผลักดันติดปีกให้ลูกน้อง แม่น ได้ไป ค่ะ ให้โด่งดังทั่วโลกทั่วประเทศ ให้คนรู้จักมากมาย
แม่น นี่ แต่สำหรับอาอายเพิ่นก็เคยบอกแล้วว่าเป็นลูกน้องเพิ่น เป็น ค่ะ ลูกผู้หนึ่งเลยก็ว่าได้ ที่เพิ่นต้องผลักดันให้แบบไปถึงฝันให้เร็วที่สุด เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นปู่เป็นย่า เป็นคนในครอบครัวกำลังรออยู่ว่าความสำเร็จของเด็กน้อยผู้นี้สิสำเร็จแบบขั้นสูงสุดในชีวิตได้ส่ำใด
เพราะว่าตอนนี้คือบอสนกกำลังแบบ กำลังเจียระไนพี่น้องคะ เจียระไนเพชรเม็ดนี้กำลังแบบ กำลังเจียอย่างดิบดีเลยช่วงนี้ตอนนี้นะคะ พี่น้อง ก็ต้องถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเพชรเม็ดนี้ว่าสิไปได้ไกลส่ำใด สิปัง สิมีผลงานอะไรให้เราติดตามอีกไหม
แม่น เพราะว่า ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาอยู่นั่นแหละเนาะ ทันได้มีอิหยังแบบเฮาเห็นก็เปลี่ยนแปลงหลายอยู่ แต่ทันได้มีแบบถึงขั้นแบบมีบ้านมีรถ น้องก็เด็กน้อยอยู่
ใช่ค่ะ
แต่อนาคตบ่แน่นะคะ สำหรับน้องอาอาย เพราะว่าเพิ่นก็ สำหรับบอสนกปกป้องลูกมาโดยตลอด บ่ว่าสิเจอดราม่า เจออิหยังคนดูถูกดูแคลน เอาไปเปรียบเทียบผู้นั้นเปรียบเทียบผู้นี้ เพิ่นก็ยังปกป้องอาอายอยู่ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตลอดไป
นี่แหละ มื้อนี้เฮาก็แบบเห็นโพสต์นั่นแหละพี่น้อง เห็นสตอรี่แบบกลางดึกแบบเกิดอีหยังขึ้น เพราะว่าช่วงนี้มันก็ดราม่ากำลังหลายนะคะ แม่น สำหรับเสียงวิหคในตอนนี้
เหมือนกับมรสุมกระแสดราม่าเขาโจมตีอย่างหนักหน่วงเลยก็ว่าได้
ปีนี้เนาะ บ่แม่น 10 ดราม่าแล้วบ่ ต้นแต่เดือนมกรามานี่ฮอดเดือนกุมภานี่พี่น้อง แต่เพิ่นก็ยังสู้ยังแบบ
แม่น ยังสู้ผลักดันค่ะ
โอ้ ยังฝ่าฟันไปได้
แล้วก็ลูกน้องทีมงานก็ดี กับ
ดี
หัวหน้าวงก็ซัพพอร์ต แล้วก็บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ เหมือนกับคนรอบตัวรอบข้างบอสคือดี
ค่ะ
ซัพพอร์ตดีนะคะ ในการแบบถ้ามีคนรอบข้างดีกะเฮาก็มีกำลังใจเนาะในการที่สู้ต่อไป
แม่น นี่แหละก็อยากให้บอสนกนะคะ สู้ แล้วก็สำหรับน้องอาอายก็ถือว่าเป็นผึ้งน้อย เพราะว่าเพลง อยากให้ไปฟังพี่น้อง สำหรับเพลงที่น้องร้องเพลงนี่แหละ ผึ้งน้อยเลยเนาะ
ค่ะ ร้องเมื่อคืนนั่นเอง ก็คือแม่ๆ แฟนคลับหลายคนน่ะอาจจะเห็นแล้วล่ะ เพราะว่า
นี่ นี่ เข้าไปนี่เพจนี่เลย พ่อจ๋าพงศกร ลูกจ๋าอาอาย
ที่ว่าใส่ชุดสีชมพูนี่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ย เสียง
บอสนกสุดๆ น้ำตาแบบ มองลูกด้วยความฮัก มองลูกด้วยความแบบ คือน้ำตาลาวสิไหลนี่แหละพี่น้อง
แม่น
แบบภูมิใจในโตลูกคนนี้แฮง สำหรับสายตาที่สื่อออกไป คนเฮานะคะ ตั๋วหยังตั๋วได้ สายตาโกหกบ่ได้นะคะพี่น้อง
ก็นี่แหละ
อยากให้ไปเบิ่งไปสัมผัสลึกๆ อีหลีสำหรับน้องอาอาย สกุณาพร เสียงวิหค และก็ความฮักที่มีต่อกันกับบอสนกพงศกรค่ะพี่น้อง
เป็นจังใด ถึงเรื่องราวต่างๆ โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องคะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ หนึ่งในดราม่าในช่วงนี้นะคะ กะ
ค่ะ
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปแบบดีไปโดยดีนะคะ
ไปไสก็มีแต่คนฮักคนแพงเนาะ มีคนซัพพอร์ตเยอะๆ มากๆ หน้าเวทีก็ขอให้ได้ทิปหลายๆ เลยค่ะ สำหรับ
ค่ะ
ทีมงาน สำหรับครอบครัวเสียงวิหคเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็มีข่าวถึงเรื่องราวของพ่อจ๋าเนาะ โพสต์อะไรกลางดึกถึงลูกสาว พี่น้อง นี่แหละก็มาบอกสู่พี่น้องได้รับฟังกัน รับชมกัน สำหรับใครที่บ่เห็นนะคะ
ค่ะ
พี่น้องคะ
สตอรี่ตอนนี้คันเข้าไปเบิ่งทันอยู่ดอก
ทัน ทัน ทันค่ะ เพิ่ง
คันเบิ่งคลิปประมาณเนี่ย คลิปนี้ก็สิลงอีก ค่ะ ถัดไปประมาณ 30 นาทีเนาะ ไปเบิ่งทันแน่นอนค่ะ ไปเบิ่งได้ ใช่ ผู้ใดบ่ทันเห็น
ค่ะ คนให้กำลังใจหลายหลาย บอสนกก็ได้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เฮาทั้งสองช่องเลยเด้อพี่น้องค่ะ ช่อง
สาวเนย Esarn kabkhao ค่ะ แล้วก็ช่องสาวคำพลอย แย่งกันบอกเลยบัดนี้พี่น้อง ค่ะ จังใดก็ฝากไว้นำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ